สิให้เบิ่งไข่แมงคับเนาะผู้ใดบ่เคยเห็น โอ้ไข่แมงคับบ่เคยเห็นนะ ได้สองหน่วยแล้ว ไข่ คือไข่ไก่นี่เว้ย หักหน่อยๆได้สองหน่วยแล้วสิเอามาปล่อย
ไปแสดงใกล้ๆเอาดี
ให้มันออกไข่ก่อน
พันน้ำมันเขียวเลยเนี่ย
แพร่พันธุ์อยู่วังน้ำเขียวนี่เนาะ โอ้สีสันจัดจ้านดีขนาดเลย จักโตบัดนี้ฮอด20โตบ่ สัก30 โตพุ่นเด้
บ้านหลัง 50ยังหอมค่ะ
บาดแมงคับ100
อีโฟมกับไม่อ้ายไปทั่ว
หือ
อีโฟมกับ80 บาท
ข้อยอยากได้แมงคับนี่แหล้ว บาดโธ่ มันสิตายบ่วะ
มันตายค่ะ โตมันเฮาก็กิน เดี๋ยวนี้มันอยู่บ้านกูโดนมันสิโง่มันเฮียนแล้ว แม่งครับบ่ตายง่าย ตายยาก
เดี๋ยวเอาแมงคับนี่แหละเด้อเอาแมงคับ100ติ
จ้า
โอ้ยเนาะเห็ดข้อยซื้อไปสองถาดแล้วแหม
เมาเห็ดบ่จ้า ลดได้130
โอ้ยข้อยซื้อเพิ่นสองถาด150เห็ดละโงกคือกันน่ะโอ้ยสร้างภาพไปคือเฮา
มันบ่เห็นง่ายๆที่มัน
เนาะแล้วนี่ โอ้ยมันหล่นอีกแล้วบ่ โอ้ย
จ้าพูดว่า
ออกไปพุ่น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 อย่ามาทางพี่มันสิตก แดดจ้าแสงมันบ่อันนี้เนาะ
เออมันบ่คม
เอาละบัดเดี๋ยวนี้
ได้ปะ มันต้องบังใช่ไหม
ได้ โอ้โอ้โอ้ย
มันบ่บังเลย
เนาะ เพราะว่า ผมให้เบิ่งนี่30ประมาณ30กว่าโตพุ่นล่ะ พุ่นน่ะไต่งอมๆไปอยู่พุ่นน่ะ30ตัวได้นะนี่ เอาใบไม้ให้มันกินก่อนให้มันไข่ก่อน โอ้ลุงสีมันดีขนาดเลยลุง นี่ยามนี้ยามเช้านี่มันสีมันแดดมันจ้าโพด ยามนี้สีงามคัก นั่นไข่มัน ได้สองหน่วยแล้ว ไข่แมงคับ
น้องอะไรลูกน้องใส่น้อง
เร็วๆฮะ เป็นไรฮะ เป็นไรเหรออะไรเหรอ
เก็บติล่ะ
โอ้ยเอาลูกขึ้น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 แล้วนะโอ้ thank you thank you
ไข่แมงคับใส่ละอีกหน่วยหนึ่งไปทางไหนล่ะ หน่วยหนึ่งไปทางไหนล่ะแมงคับแมงคับ
เฮ้ยฮะ
เดี๋ยวมาปล่อย
ดีใจเลยเหรอโอ้ยดีใจเต็มที่เลยฮะ ฮะมาทางนี้ไหมเร็ว ฮะ ฮะเร็วเร็วเร็วมา
สีงามงาม
มา
สีแมงคับเนาะลุงตัวไหนมันตัวผู้ลุงจะว่า
ตัวผู้ตัวแหลมๆหน่อยๆเงี้ยวๆ
แหลมๆหน่อยๆยาวๆ ตัวแม่นี่ใหญ่ๆบ่
ตัวแม่ปึ้งใหญ่ๆ
โอ้นี่เนาะตัวนี้เนาะ
เออนั่นน่ะตัวแม่น่ะ
ตัวนี้ตัวผู้ติเนี่ย
ตัวผู้ตัวแหลมๆเงี้ยวๆตัว
ตัวนี้แม่บ่แม่นแหลมๆบ่นี่
เออเนี่ยตัวผู้นั่นน่ะบักไม่ใหญ่ตัวแม่มันสังเกตไงตัวปุ้งตัว
เออนี่เทียบกันเนาะ เทียบนี่ตัวนี้ตัวแม่กับตัวผู้เลยนี่
ชำนาญปัญญาแนวหมู่นี่
เออตัวแม่กับตัวผู้ตัวแม่ตัวผู้นี่สิน้อยกว่า
น้อยก็แหลมๆก็แน่
ตัวนี้ตัวแม่นี่สิอ้วน แมงคับ โอ้แต่ก่อนนี่หาได้บ่อึดในต้นไม้เดี๋ยวนี้หายไปเบิดแล้วนะ
เบิดแล้วอยากขาแมลงคนกินแน่มัน
ส่วนหลายก็อยู่ในป่าพู้นล่ะ
ปลาดงเสือ
ในป่าดงทึบจั่งสิเห็นเนาะ
อยู่บ้านนี่ อยู่หลังโรงเรียนตะกี้มี
เนี่ย ยังอยู่หรอวะดิ
เดี๋ยวนี้บ่มี
เบิ่งสิให้เบิ่งไข่แมง
แต่ตัวหนึงก็เอามาจี้ เอาปีกมันมาเสียบรองเขา
สิให้เบิ่งไข่แมงคับเนาะผู้ใดบ่เคยเห็น โอ้ไข่แมงคับบ่เคยเห็นนะ
ที่มีเนาะไอ้ที่เป็นไข่แต่โปะแต่โปะเนาะ
ได้สองหน่วยแล้ว ไข่ คือไข่อั่นคือไข่ไก่นี่เว้ย หักหน่อยๆได้สองหน่วยแล้วสิเอามาปล่อย
ลักษณะใกล้ๆเหรอโอ้ดี
ให้มันออกไข่ก่อน
ท่านมันเขียวเลยเนี่ย
แพร่พันธุ์อยู่วังน้ำเขียวนี่เนาะ โอ้สีสันจัดจ้านดีขนาดเลย จักโตบัดนี้ฮอด20โตบ่ ถึง30โตพู้นเดะ เนาะ เพราะว่า ให้เบิ่งนี่30ประมาณ30กว่าโตพู้นล่ะ พู้นน่ะไต่งอมๆไปอยู่พู้นน่ะ30ตัวได้นะนี่ เอาใบไม้ให้มันกินก่อนให้มันไข่ก่อน โอ้ลุงสีมันดีขนาดเลยลุง นี่ ยามนี้ยามเช้านี่มันสีมันแดดมันจ้าโพด ยามนี้สีงามคัก
ไก่ใส่เขา
นั่นไข่มัน ได้สองหน่วยแล้ว ไข่แมงคับ
น้องแล้วลูกน้องใส่
เร็วๆฮะ เป็นไรฮะ เป็นไรเหรออะไรเหรอ
เก็บติล่ะ
โอ้ยเอาลูกขึ้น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 แล้วโอ้ thank you thank you
ไข่แมงคับใส่ละอีกหน่วยหนึ่งไปทางไหนล่ะ หน่วยหนึ่งไปทางไหนล่ะ นี่หน่วยมัน ไข่แมงคับผู้ใดบ่เคยเห็น เพิ่นน่ะ ไข่แมงคับ เอา ไข่มัน โอ้อยากได้เบิ่งได้คลิปตอนมันออกลูกเด้แมงคับนี่แหม
เอามื้อเช้ามันโผล่อยู่เด้ตัวนั้น แต่ว่ามันคาก้นอยู่เด้
ลุงแต่ว่าตัวนี้มันยังบ่นี่
นั่นน่ะแต่ว่ามันสิเอ็ดเป็ดออกมาอยู่ดอก
เนาะ ตัวนี้คือสิเหลือวะลุงนี่
เรื่องของพวกเขารีดที่สมัยเป็นเด็กน้อย
เนาะ สิออกบ่น้อไข่นี่เนาะ ถามันออกไข่กัน แมงคับแมงคับ แมงคับหรือแมงทับหรือคับเด้เนาะ
มันขับมาโดนมันขับ
เป็นหยังมันจั่งคับลุง คับนี่นะ
ครับ
คำว่าคับ
มันข้อแข็งดีนี่มันคับ
เนาะ ได้สองหน่วยสองหน่วย ถ้าก่อน โอ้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 
<laughs>
<laughs> สิไปแล้วเด้อสิไปแล้วเด้อนี่